สวัสดีครับ คลิปพิเศษครับ ดาวพุธย้าย ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หนึ่งไม่มีสอง ราศีเดียวครับ ที่รับทรัพย์รับโชค นะจากที่ดาวพุธย้าย ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ มีเพียงราศีเดียวเท่านั้น ใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ ลุ้น ลุ้นเอา ว่าจะเป็นราศีของท่านไหม อันนี้คัดมาแบบเรียกว่าสุดๆนะครับ ไม่ต้องไปกัก ไม่ต้องไปพะวงหน้าพะวงหลังเท่านั้น เอาราศีเดียวไปเลยเน้นๆ ที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวพุธย้าย จริงๆในวันนี้ ยี่สิบแปด กันยามีอีกหนึ่งดวงนะครับ นั่นก็คือดาวพระศุกร์ ซึ่งก็ส่งผลดีเหมือนกัน เรียกว่าดีทั้งคู่ อ่า บางราศีอาจจะมีมุมดาวที่ลดทอน แต่ราศีเดียวเท่านั้นที่ส่งผลดีทั้งดาวพุธและดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ดวงชะตา จะเป็นราศีใดติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผลิตภัณฑ์ครูเซตยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซตยี่สิบเก้า บาท หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไปเดินสำรวจมาแล้วนะเซเว่นแถวบ้านเนี่ยมีนะครับ ก็ เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านท่านไปดูกันนะครับ ครูเซตครับ ยาย้อมผม สีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ ย้อมผมให้สวยงามรับดาวพุธดาวศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีเดียว นั่นก็คือราศีสิงห์จ้า <laughs> เป็นยังไง มันเป็นยังไง เจ้าป่านะ ลัคนาราศีสิงห์เจ้าป่า ได้รับผลดีจากการที่ดาวพุธและดาวศุกร์ย้าย ดีทั้งคู่ แต่ดาวพุธเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกครับ ดาวพุธคือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพุธคือดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ เจ้าเรือนกระดุมพระ เห็นไหม นี่คือบ้านของดาวพุธ เจ้าเรือนกระดุมพระ กระดุมพระก็คือเงินเก็บเงินสะสมสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ได้มาแล้ว สิ่งที่กำลังจะได้คืออะไร ลาภะไง โชคลาภ ความสำเร็จ ดาวพุธจึงเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างชัดเจนทั้งสองเรือน โชคลาภกับการเงินฉะนั้นรับทรัพย์รับโชคอย่างชัดเจน เพราะว่าดาวพุธนั้นเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นบ้าน ของดาวพุธเอง คือดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรที่ราศีมิถุนพบลาภะโชคลาภ ดาวพุธ เป็นเกษตรที่ราศีกันพบการเงิน แต่ที่ราศีกันดาวพุธนั้นจะมีตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งสำคัญนั่นก็คือตำแหน่งมหาอุด ดาวอุดนี่แสดงวาสนา การเงิน ดูดีชัดเจนอุดแปลว่าสูงส่ง ในทางดาราศาสตร์อุดหมายถึงว่าโคจรใกล้โลก สุขสว่าง สวยงาม เป็นเกษตรก็คือมั่นคงการเงินก็มั่นคงโชคลาภก็มั่นคง และชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีดาวพระเกตครับดาวเทวดา ดาวโชคลาภดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวสิ่งที่ดีๆเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะ แสดงว่าความสำเร็จของท่านไม่ได้สำเร็จแบบธรรมดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน เปรียบเสมือนบุญ บุญเก่า คำว่าบุญเก่าเพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไซเป็นราชาโชคแล้วตรีโกณถึงลัคนา ดาวพฤหัส โยกกับดาวเกต เห็นไหม อันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาซึ่งบุญกุศล ถือว่าชัดเจน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็สบายอกสบายใจได้ครับ ในช่วงนี้ ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบห้า ตุลา ขอให้สบายอกสบายใจ เพราะดาวพุธจะโคจรอยู่ที่ ราศี สิงห์ อ่ะราศีกันสิ ราศีกันเป็นเกษตรเป็นมหาอุด ดูดีครับ และในวันที่ ยี่สิบแปด พอดาวพุธย้ายเข้ามาปุ๊บปั๊บ มีพระจันทร์รับอยู่ ดาวพุธกับดาวจันทร์เขาเป็นคู่มิตรกัน จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นี่ ชัดเจน พระอาทิตย์เป็นยังไง ส่องแสงไปยังพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์เริ่มที่จะเพ็ญ เริ่มที่จะเข้าสู่จุดเพ็ญแต่จุดเพ็ญจะอยู่เพ็ญเนี่ยคือยี่สิบเก้า ก็คือพรุ่งนี้ วันไหว้พระจันทร์ไง เนี่ยวันไหว้พระจันทร์นะพระจันทร์เพ็ญส่วนวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลคเนศจตุรถี ก็ถือว่าเป็นวันดี และดาวพุธเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นเทพก็หมายถึงองค์พระพิฆเนศแหละ เพราะดาวพุธเป็นดาวแห่งปัญญา เป็นดาวแห่งความเฉลียวฉลาด แก้ไขปัญหาอุปสรรค แล้วย้ายตรงวันเลย วันสุดท้ายของเทศกาลคเนศจตุรถี เป็นเทศกาลที่มีความเชื่อว่าพระพิฆเนศเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ มาให้โชคให้พร ให้กับคนที่ศรัทธาท่านเคารพบูชา และชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นไง โอ้โห คือโชคมันมาชัดเจนอ่ะ คือเทวดาก็มาอยู่ในเรือนโชคลาภ แล้วก็เชื่อมกับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับบุญกุศล อยู่ในเรือนพุธ เห็นไหม ฉะนั้นดาวพระเกศซึ่งเป็นเทวดาก็จะไปกระตุ้นให้ดาวพุธทำงานแบบไง ทำงานแบบเทพ นี่ ทำงานแบบเทพ ต่อให้จะอาวุโสน้อยก็สามารถขึ้นไปสูงสุดได้อะ มันเป็นอย่างนี้นี่ ลัคนาราศีสิงห์มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ก็เทวดามาโปรดในเรือนโชคลาภแล้ว และดาวโชคลาภเป็นทั้งเกษตรและมหาอุด แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการเงิน แหม อะไรจะดีเช่นนี้นะ แล้วก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่จบเท่านั้น ดาวศุกร์คือดาวอะไร ดาวศุกร์คือดาวการงานครับของท่าน การงานก็มาถึงตัว เพียงแต่ดาวศุกร์เนี่ยยังให้คุณได้ไม่เต็มที่ แต่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดี เข้าสู่ภพดี งานมาถึงตัว ตำแหน่งมาถึงตัว เนี่ย มันก็หมายถึงใครบางคนที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้ ใช่ไหม โชคลาภความสำเร็จ งานตำแหน่งหน้าที่ก็เข้ามาหาตัว เนี่ย แล้วมาแบบเทวดาส่งเสริม อ้าว ไม่ธรรมดาครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะ แล้วดาวประจำตัวท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น คือดาวพระอาทิตย์ครับ ดาวพระอาทิตย์อยู่ไหน อยู่เรือนการเงิน เนี่ย แล้วทำมุมกับพระจันทร์ โอ้โห สวยงาม สวยงาม ชัดเจน ดาวอาทิตย์อยู่นำหน้าลัคนา เขาเรียกว่าดาวตัวเองไปหาเงิน เงินไปอยู่ไหน ไม่ไปไหนครับ อยู่ให้ อยู่ให้อยู่ตรงเนี้ย อาทิตย์กับพุธเนี่ย ชัดเจนดูดี แต่ขึ้นชื่อว่าลัคนาราศีสิงห์ ดวงดีจริง แต่อย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่าย มันไม่ได้ง่าย เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ดาวอาทิตย์เข้าเรือนการเงินจริง แต่ดาวอังคารเขาอยู่ด้วย อังคารนี้ก็เป็นมหาจักรยิ่งใหญ่ อาทิตย์กับอังคารก็เป็นคู่ศัตรูกัน <laughs> คู่ศัตรูกัน อังคารมาจากไหน มาจากหลักทรัพย์ อังคารมาจากไหน มาจากสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แสดงว่าตัวท่านเองก็ต้องเป็นไง แสดงผลงาน แสดงตัว แสดงตน ว่าตัวเองนั้น มีคุณสมบัติครบถ้วนในการที่จะได้รับทรัพย์ รับโชค รับความสำเร็จ ไม่ว่าจากเรื่องงาน หรือจากโชคลาภ หรือเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มันต้องโชว์ เพราะดาวตัวเองไปหาเงิน เงินมีไหม เงินมี รออยู่แล้ว นั่นคือดาวพุธ รอให้อยู่แล้ว และให้แบบเต็มที่ เพราะเป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งอุด คูณสอง เพียงแต่ว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็เป็นคู่ศัตรูกัน มันต้องเป็นไง โอ้โห ฝ่าฟัน แข่งขัน แตกหัก มีความเสี่ยง แต่เสี่ยงแล้วได้ อ่า มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่ง ดาวศุกร์ที่เข้ามางานเนี่ย มันไม่ใช่งานที่แบบงานหมูหมูงานง่ายๆ เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริ กำลังโคจรเข้ามาเล็งลัคนา พอดาวศุกร์เข้ามานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน อาทิตย์ผิดกับอังคาร ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู เห็นไหม แสดงว่ามันมันจะมีมุม ต้องขออนุญาตพูดตามตรง พูดอย่างนี้ มันจะมีมุมที่มันไม่ราบรื่นแน่ มันไม่ได้ง่ายๆ มันต้องมี action มันต้องมีการต่อสู้แข่งขันฝ่าฟัน เพราะดาวเสาร์มาจากเรือนอริ แต่อย่าตกอกตกใจไปนักเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สิ่งที่มันต้องได้ มันต้องได้ เพราะดาวดีในดวงชะตา ดาวแห่งความสำเร็จ ดาวพุธคือดาวแห่งความสำเร็จของท่าน เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วมาอยู่ในเรือนการเงิน และเป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งอุด และตัวเองก็สู้หาเงิน เพราะดาวประจำตัวก็อยู่ในเรือนการเงิน แล้วส่งเสริมดี แถมพระจันทร์ยังเพ็ญด้วย เนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด ก็เริ่มเพ็ญแล้ว คือเพ็ญในทางโหราศาสตร์ ใช่ไหม อาทิตย์เล็งจันทร์เนี่ยคือจันทร์เพ็ญแล้ว แต่จุดที่มันเพ็ญก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า จุดที่เพ็ญสุดๆจริงๆอ่ะ มันจะไปวันที่หนึ่งด้วยซ้ำนะ แต่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเขาถือว่าเพ็ญตามปฏิทินแล้วนะครับ เพ็ญตามปฏิทิน จันทร์เพ็ญในวันที่ ยี่สิบเก้า ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยชัดเจนแล้ว เข้าจุดเพ็ญที่สวยงาม งั้นลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีแต่เรื่องดีๆครับ แต่เรื่องดีๆที่ผมบอก ก็อย่างที่บอก มันดี มันสำเร็จ มันได้ มันใช่ แต่มันไม่ได้มาแบบถวายพาน ส่งให้ง่ายๆ แต่มันได้แน่ๆ ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทอง อันนี้ยิ้มรับทรัพย์ได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดีอย่างชัดเจน ดี แต่มันมีข้อแม้ จะบอกว่าดีแต่ไม่มีข้อแม้ก็ไม่ได้ แต่ข้อแม้แบบนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ได้ต้องเกรงกลัวใดๆครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ท่านต้องเผชิญทั้งชีวิต สิงห์เนี่ยถ้าไม่สู้เนี่ยก็ตาย สิงห์คือเจ้าป่า อยู่ๆไม่ใช่เกิดมาแล้วให้เป็นเจ้าป่า สิงโตเนี่ยมันจะเป็นจ่าฝูงได้ มันมันต้องเอาชนะ คนในฝูง ต้องเอาชนะสัตว์อื่นในฝูง ต้องเอาชนะสัตว์ใหญ่ทั้งป่า มันถึงเป็นราชาแห่งป่า เป็นเจ้าป่า ถูกไหมอ่าเคยเห็นดูเขารักษาคดีไหมสัตว์อะสิงโตเนี่ยนะ กระทิงมา ไอ้สิงห์นี่ก็ต้องไปสู้ เป็นตัวแทนฝูงไปสู้ ช้างมา <laughs> ก็ต้องสู้ จระเข้จะอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมันต้องสู้ แม้แต่ฝูงอื่น สิงห์ด้วยกันนี่เป็นฝูงอื่น ก็ต้องแย่งชิงกันเพื่ออาณาเขต เนี่ย นี่คือลักษณะชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ มันเจออยู่แล้วทั้งชีวิต ครั้งนี้มันเจอ แต่มันเจอแล้วมันสำเร็จไง ลัคนาราศีสิงห์เป็นราศีประเภทปัสสาวะราศี ราศีสัตว์ใหญ่ ภพอุดมเกณฑ์ของท่านคือภพอริกับภพกัมมะ งานก็ต้องทำ อุปสรรคก็ต้องต่อสู้ มันถึงอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่พูดก็ต้องพูดในมุมของโหราศาสตร์ ในหลักการให้ท่านได้เข้าใจ ไม่ใช่บอกว่านอนรอรับทรัพย์ รับเงิน รับโชค มันไม่ใช่ดวงของท่าน มันไม่ใช่ลักษณะชีวิตลัคนาราศีของท่าน จะต้องบอกสิ่งที่มันเป็นไปตาม เขาเรียกว่าตามสเต็ป ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆทั้งชีวิตอยู่แล้ว ต้องฝ่าฟันพลิกผัน แต่ในช่วงนี้ต้องขออนุญาตพูดให้เข้าใจว่าได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องเงิน ฉะนั้นถ้าท่านโฟกัสในเรื่องเงิน ในเรื่องหลักทรัพย์ เรื่องเงินทองความสำเร็จ ก็มีโอกาส อย่างชัดเจน ก็เรียกว่าคลิปนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มมาเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ได้รู้ให้เข้าใจว่า โอกาสแห่งความสำเร็จมันมาแล้วนะ มันได้นะ ถ้าโอกาสมาแล้วทำแล้วลุยแล้วสู้ ได้ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วสิ่งที่ได้คือความสำเร็จและการเงิน ว่ากันไปตามดาวว่ากันไปตามดวง นะ ลัคนาราศีสิงห์ยี่สิบแปด กันยาถึงสิบห้าตุลานี้ จังหวะดีจริงๆ และเนี่ยสิบห้าตุลาดาวพุธย้ายไปปั๊บนะโอ้โห ราหูก็เข้ามาพอดีเรียกว่ารอดกันไม่งั้นดาวคู่ศัตรูมันจะเล็งกันมันจะต้องสู้กันวุ่นวาย ฉะนั้นถือว่าเป็นจังหวะมุมดีโชคดีนะ แต่มันจะมีจุดเดียวเท่านั้นก็คือช่วงวันที่ราหูย้ายเนี่ยสิบเจ็ดตุลาใช่ไหม ผมทำคลิปไว้แล้วทั้งพระราหูทั้งคลิปครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ดูได้ติดตามได้ เพราะได้อธิบายไว้แล้ว ทิศทางข้างหน้า ครึ่งเดือนแรกของตุลา แต่ คลิปนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มเอามาเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รู้ได้เข้าใจ ว่าดวงกำลังจะดี ดาวกำลังสวย นะชัดเจนดูดีจริงๆมีอีกราศีหนึ่งที่จะเดี๋ยวทำให้ด้วย ว่ามันดีแค่ไหนมันชัดเจนแค่ไหน อ่ะติดตามกันได้ครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคลิปนี้ถือว่ามาเป็นกำลังใจนี่ก็ใกล้วันที่หนึ่ง นะโชคลาภ เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยแม่มันก็มีลุ้นทีเดียวถูกไหมย้ายวันที่ยี่สิบแปดเข้ามุมดีวันที่หนึ่งตุลานะถ้าไม่รู้ว่า ชอบเลขไหนนะเลขสี่ไป เพราะดาวพุธดาวการเงินเลขเก้านี่ก็ใช้ได้ นะ เลขสี่เลขเก้าเลขหนึ่งเลขหกเนี่ย เป็นจุดที่เขาเรียกว่าดาวสัมพันธ์ดีในดวงชะตา ลองพิจารณาดูครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดีไม่ดีอาจจะได้โชคใหญ่ รับหนึ่งตุลานี้ก็เป็นได้ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับกราบขอบคุณช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ครูเซตอีกครั้งยาย้อมผมยี่สิบเก้าบาทเน้นๆไปเลยถูกที่สุดในตลาดแล้วยี่สิบเก้าบาทแล้วคุณภาพดีขึ้น เขาเรียกว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเซเว่นเซเว่นเนี่ยขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าของเขามีคุณภาพนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับดาวพุธย้ายครับนี่หนึ่งไม่มีสองราศีเดียวรับทรัพย์รับโชค ลัคนาราศีสิงห์ครับคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ